สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เดี๋ยวยายจะพาไปเดิน เที่ยวที่ลิเวอร์พูลนะคะ พอดีวันนี้ยายนัดเพื่อนเอาไว้นะคะ ว่าจะไปเดินเที่ยวเดิน ดื่มตามผับกัน ค่ะคลิปนี้บางช่วงบางตอนอาจจะไม่เหมาะสมกับเด็กๆนะคะควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ด้วยค่ะตอนนี้ยายก็มายืนรอรถบัสอยู่ตรง ในหมู่บ้านยายแล้วนะคะ ค่ะนี่คือป้ายรถบัสนะคะป้ายที่บอกเวลาว่า ไปที่ไหนมั่ง จะนั่งรถบัสตรงจากตรงนี้นะคะไปที่ลิเวอร์พูลค่ะ อาจจะใช้เวลาประมาณสัก1 ชั่วโมงนะคะจากหมู่บ้านที่ยายอยู่ ทุกคนตอนนี้ยายก็อยู่บนรถบัสแล้วนะคะเพื่อที่จะเดินทางไปที่ลิเวอร์พูลค่ะ เดี๋ยวยายพา ชมวิวรอบๆข้างทางไปเรื่อยๆเนาะ ค่ะทุกคนตอนนี้ยายก็ มาอยู่ในอุโมงค์แล้วนะคะ เราต้องข้ามอุโมงค์ ฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นนะคะเพราะว่ายายอยู่คนละฝั่งกับลิเวอร์พูล ตอนนี้ยาย ก็ข้ามฝั่งมาแล้วนะคะเข้าลิเวอร์พูลแล้วค่ะมาถึงแล้ว เดี๋ยวยายจะเตรียมตัวลงรถแล้วนั่น นี่คือสถานีรถไฟของ ลิเวอร์พูลนะคะที่ลิเวอร์พูลค่ะ ใครจะเดินทางไปทางไหนก็ต้องมา ขึ้นรถไฟที่สถานีตรงนี้นะคะ ค่ะตรงข้ามสถานีรถไฟนะคะก็จะเป็นตึกเซนต์จอร์จอิสฮอลค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงจุดนัดพบแล้วนะคะตอนนี้ยายมาพบเพื่อนที่นี่ที่ผับแห่งนี้ค่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกันสิว่า ในผับแห่งนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ What do you want to drink, darling? ทุกคนอยากดื่มอะไรคะเดี๋ยวยายสั่งให้ด้วย ตอนนี้ยายก็มาพบกับเพื่อนๆแล้วนะคะที่นี่ ที่ผับที่เรานัดพบกันเนี่ยค่ะ ทุกคนก็มีความสุขสบายดีกันทุกคนนะคะยายเองก็มีความสุขที่ได้พบเพื่อนๆแล้วค่ะ โอเควันนี้ยาย have finished here. โอเค มุม เยอะทูลองเหมือน ลิเวอร์พูลนะคะทุกคน ตอนนี้ยายก็ออกมาจาก ผับที่แรกแล้วค่ะเดี๋ยวยายจะพาไปอีกที่หนึ่งนะคะ ค่ะนั่นก็จะเป็น สถานี radio station นะคะ ของลิเวอร์พูลนะคะ เป็นเหมือนกับว่าเป็นสถานีวิทยุกระจายเสียงของ ลิเวอร์พูลนะคะ ทุกคนตอนนี้ยายก็จะพาไปอีกผับที่หนึ่งนะคะ เป็นผับที่คนแก่เขาเที่ยวกันนะคะสำหรับคนที่แก่มากๆเลยนะคะเหมือนกับอายุ70 ปี 60 ปีขึ้นไปอย่างนี้นะคะ ที่นั่งก็คือ ล็อกนะคะ The Rock อย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันซิว่า คนข้างในจะเป็นคนแก่มากขนาดไหนนะคะที่จะมาเที่ยวในผับล็อกอย่างนี้ที่ลิเวอร์พูลนะคะ ในสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะคะ คนที่นี่ ก็ได้วัคซีนกันครบแล้วนะคะมีคนแก่ที่นี่ ทุกคน ใช้ชีวิตปกติแล้วค่ะ เพื่อนยายนะคะนี่ คิดว่าน่าจะได้ที่แน่ได้ที่พอสมควร
Holding on a long time.
เพื่อนคนกับมันมากๆเลย โอเคค่ะแต่ตอนนี้ยายมาผับที่3แล้วนะคะ เราลองไปดูกันที่ว่า ผับที่3จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ไม่รู้คนแก่คนเฒ่าหรือคนหนุ่มอะไรก็แล้วแต่นะคะแล้วเราก็ลองไปดูกันที่นี่ค่ะผับแห่งนี้ เดี๋ยว นี่ค่ะผับแห่งนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าข้างในมีอะไรนะคะ ไป ยายก็เมาแล้ว เราอยู่กันแบบสภาพปกติแล้วนะคะที่นี่ ค่ะทุกคนตอนนี้ยายก็ออกมาจากผับ ที่3แล้วนะคะ ยายจะให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นใน สถานที่ในลิเวอร์พูลแห่งนี้นะคะ มันก็มีทุกอย่างนะคะมีทั้งคนขอทาน แต่คนขอทานคนไร้บ้านพวกนี้นะคะเขาส่วนใหญ่จะเป็นคนที่แบบว่า alcoholic หรือว่าแบบ คนที่เขาไม่ได้สนใจที่จะทำงานนะคะไม่ใช่ว่ารัฐบาลที่จะทอดทิ้งเขานะคะ โอเคค่ะทุกคนที่นี่คือ Shopping Street นะคะ หรือว่า Shopping Street นั่นเองค่ะ ก็ทุกคนก็จะมาช้อปปิ้งแล้วก็จะมา ซื้อเสื้อผ้าอาหารอะไรต่างๆ ที่นี่นะคะ Shopping Street โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ยายจะดื่มมาแล้ว3ผับนะคะ ตอนนี้ยายก็หิวมากๆเลยค่ะยายอยากจะไปทานอาหารที่ร้านนี้นะคะ เวลคิลค่ะ ยายจะไปกินอาหารที่นั่นนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้มาถึง ที่สั่งอาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ สั่งอาหารกันว่าเราจะทานอาหารอะไรกันดีค่ะโอเคทุกคนตอนนี้อาหารยายก็มาแล้วนะคะแต่ว่ายายกินไปแล้วค่ะประมาณ4ตัว ยาย อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยสุดยอดเลย ยายชิมเสือทุกคนเป็นไงคะเนี่ย ค่ะตอนนี้ยายก็มาถึงผับที่ยายอยากจะมาเที่ยวแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูซิว่า ข้างในผับนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะทุกคนที่ผับแห่งนี้นะคะ ในวงดนตรีของพวกเขา ทุกคนจะร้องแต่เพลงของตัวเองที่แต่งเองร้องเอง แล้วก็ ทำมิวสิกเองทุกอย่างเลยนะคะ
She lights a third cigarette with a fifth match and a fast pushing nicotine. Sympathy for Judas because no one gets to be who they wanna be. The girl on the stage, she fades away. Who's not on this earth no more.
Amongst the living. This gentleman has travelled all the way from Kent.
Just to play at the Monday Club. Next time you are, when you do go back to Kent, if you see Nigel Farage on the beach, will you kick his fucking head and kill him? Fascist bastard. Put your hands together, please, for Tim, come on! So we're turning faces strings right now.
In the presence of God and amongst the living.
Coming in his carriage.
I always stay polite. I thought it was only right.
No, I don't take chances on my romances.
ทุกคนวันนี้ยายจะ ออกมาจากผับที่ 4 แล้วนะคะ ตอนนี้ยายจะไปที่ผับที่ 5 แล้วก็เป็นผับสุดท้ายของคืนนี้เนาะ ลองไปดูกันว่าผับที่ 5 จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ที่นี่ก็จะมีคนขอทานนะคะหมาก็น่าสงสาร แต่ว่า เดี๋ยวย่าจะเล่าให้ฟังทีหลังค่ะว่ามันคืออะไร โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ยาย นั่งรถกลับบ้านแล้วนะคะจากลิเวอร์พูลค่ะเดี๋ยวรายละเอียดเราค่อยไปคุยกันต่อที่บ้านนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้ยายก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะกลับมาถึงบ้านได้2 คืนแล้วค่ะกลับมาจากลิเวอร์พูล สิ่งแรกที่ยายจะต้องทำนะคะก็คือ โควิด test เนี่ยค่ะยายต้องมาตรวจโควิดเพราะว่ายายไปในสถานที่ที่แบบว่า มีคนเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดแล้วก็ ไม่มีความระวังตัวกันทุกคนก็ใช้ชีวิตอย่างปกติ แล้วคนที่ได้วัคซีนทุกคนพวกเขาก็ มีสิทธิ์ที่จะ เหมือนกับ carry COVID ไปกับพวกเขาโควิดไปกับพวกเขาด้วยนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยค่ะในการรับผิดชอบตัวเองและสังคมกลับมาแล้วเราก็ต้อง มาตรวจโควิด ชุดตรวจโควิดนะคะรัฐบาลเอาไว้ให้เราที่ร้านขายยาทุกที่นะคะเดินเข้าไปเอาได้เลยค่ะแจกฟรีตลอดเวลานะคะ หนึ่งกล่องก็จะมีอยู่6แพ็คค่ะ สำหรับประชาชนมาตรวจที่บ้านถ้าเราตรวจพบโควิดแล้วก็รับผิดชอบสังคมในการกักตัวอยู่ที่บ้าน14วันนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้มีโควิดเราก็ ใช้ชีวิตปกติค่ะ เราก็เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันดูซิว่ายายจะมีโควิดไหมนะคะ ยายก็หวังว่าคงจะไม่มีโควิดแต่ถ้ามีก็ไม่เป็นไรค่ะก็กักตัว7วัน14วันแค่นั้นเอง โอเคค่ะ1กล่องนะคะก็จะมี ชุดมาให้ ยายแบบนี้นะคะหรือให้ทุกคนนะคะ6แพ็คด้วยกันทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็สำหรับแหย่เข้าไปในรูคอนะคะเพื่อที่จะไปล้วงเอาจะ <coughs> เมือกข้างในคอของเราแล้วก็ จมูกโพรงจมูกนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัว test คล้ายๆเหมือนกับ คนท้องนะคะเหมือนกับ test คนท้องเราก็จะรอ30 นาทีนะคะแล้วส่วนถุงนี้ก็ <coughs> เมื่อเราใช้อันนี้เสร็จแล้วเนี่ยใช้ไม้เขี่ยเสร็จแล้วก็จะใส่ในถุง เพื่อ safety แล้วก็เอาไปทิ้งขยะนะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยาที่ ใช้สำหรับ test โควิดเป็นน้ำยาเคมีสำหรับ test โควิดนะคะ ยายก็จะต้องแกะตัวนี้ออกมาแล้วก็เทใส่ ตัวเล็กตัวนี้ค่ะตัวนี้เขาจะให้มา1ตัว เทใส่ในนี้เสร็จแล้วก็เสียบตรงนี้ แล้วก็เอาไม้ที่เรา ล้วงคอไปแล้วนะคะ ใส่ กลัวเข้าไปในน้ำยาตัวนี้นะคะ แล้วก็ปิดเอาไว้ แล้วจะดูผลกันอีก30 นาทีเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวมา <coughs> ลุ้นกับยายต่อเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ ก็30 นาทีแล้วนะคะที่เรา รอกัน ตอนนี้ผลยายก็ออกมาแล้วค่ะว่า ไม่มีโควิดนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ1 ขีดค่ะ ยายก็ โชคดีแล้วก็ไปต่อได้นะคะไม่ต้องกักตัว14 วันถ้ายายตรวจเสร็จแล้วยายก็จะ ใส่เอาไว้ทุกอย่างจะอยู่ในนี้นะคะที่ใช้แล้วแล้วก็เอาไปทิ้งขยะ ตอนยายตรวจนะคะยายก็จะเอา ทุกอย่างที่ผสมกันแล้วมีน้ำยาแล้วก็น้ำเมือกในคอยายแล้วก็รูจมูกยายนะในจมูกโพรงจมูกยายนะคะที่สอดเข้าไปลึกๆถึงค่ะ ก็จะมาหยดใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็รอ30 นาที ค่ะแล้วยายก็มีเรื่องค้างเอาไว้เมื่อวัน เมื่อที่ยายไปลิเวอร์พูลนะคะที่เกี่ยวกับคนเร่ร่อนที่ยายบอกว่าจะมาเล่าต่อให้ฟังที่บ้านนะคะ จริงๆแล้วพวกเขานะคะ รัฐบาลจะจัดที่จะมีบ้านให้เขาอยู่นะคะสำหรับคนเร่ร่อนแล้วก็จะหางานให้พวกเขาทำแต่คนพวกนี้จะติดเหล้าติดแต่ เป็น alcoholic อะค่ะแล้วพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะ มีเรี่ยวแรงจะไปทำงานที่รัฐบาลจัดหาให้ได้นะคะอย่างยายอย่างเงี้ยยายมาอยู่อย่างเงี้ยยายจะไปหาทำงานยายก็ไปก็ได้งานเลยถ้ายายอยากจะทำ ชั่วโมงหนึ่งก็ต่ำก็อยู่ที่8 ถึง 10 พาวนะคะพาวหนึ่งก็ตอนนี้ก็45 บาทของไทยค่ะ แล้วจะส่วนคนเร่ร่อนทั้งหมด รัฐบาลก็จะมีตู้นะคะตู้อาหารนะคะให้เขาไปรับอาหารได้ที่ตู้หรือใครประชาชนอย่างเราเนี่ยอยากจะซื้ออาหารไปใส่ตู้เอาไว้ก็ไปใส่ได้นะคะให้กับคนเร่ร่อนพวกนี้นะคะหรือจะซื้อเป็นฟู้ดแบ็ก ไปให้พวกเขาเลยก็ได้นะคะ โอเคค่ะวันนี้ยายก็ขอจบแค่นี้นะคะทุกคนขอบคุณที่เข้ามาดูยายค่ะฝากกดไลค์ กดติดตามให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย